ต้มปลาข่อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สิต้มปลาข่อใส่บักกอกครับผม บักกอกนา รอติดตามกันครับพี่น้อง ปลาข่อสดๆ ครับผม ปลาข่อธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ ปลาข่อถืกเบ็ด สิต้มใส่บักกอก ใส่ผักขะแยงครับผม ใส่บักบวบนำแน่ รอติดตามครับพี่น้อง ขอตัวชำแหละก่อน หม้อเดือดแล้วครับพี่น้อง ผมใส่เครื่องลงไปเรียบร้อยแล้วครับ พวกหอม พวกกระเทียม ตำบักพริกบักไพใส่เรียบร้อย บักกอกใส่สี่หน่วย ผมจะเฮ็ดแบบลัดตอนเด้อพี่น้อง มันสิเดิกก่อน เพราะว่ามันเดิกแล้วครับผม ผมมาเดิกๆ นี่ปลาของเฮาครับพี่น้อง ปลาของเฮาชำแหละเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปลาลงไปก่อน ใส่ปลาลงเรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ครับผม ฝาหม้อในตำนาน โอเคครับ รอสุกครับพี่น้อง หมากบวบใส่ลงไปครับพี่น้อง เพิ่มความนัวความแซ่บ หมากบวบหอม เดี๋ยวให้ปลาสุกก่อน เฮาค่อยเอาผักขะแยงลง บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี้ เมือบ้านก็บ่ได้เฮ็ดกิน ไปนั่นไปนี่ก็ค่ำซื่อๆ มาเฮ็ดกินอยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่สมุทรสาครนี่แหละ เดี๋ยวให้ปลาสุกครับพี่น้อง ค่อยใส่ผงนัวผงหยัง รอติดตามครับผม ติดตามแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ใส่ลงไปโลด ใส่ลงไปเลย น้ำปลาแท้ ใส่ลงไปพี่น้อง ซิมเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บบ่ คักเลยพี่น้องเอ้ย คักอยู่ คักอยู่ ผักชีลาวครับ ผักขะแยง ใส่ลงไปเลยพี่น้องเด้อ ดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นคาว ใส่ลงไปโลด ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะครับผม แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มา มาครับผม ต้มปลาข่อครับมื้อนี้ ต้มปลาข่อใส่ไอ้มะกอกนา นี่แจ่วพี่น้อง วางข้างล่างนี่แหละ พื้นที่มันแคบโพด ข้าวสองห่อ มาค่ำๆ ครับพี่น้อง นี่ข้าวสองห่อ มาค่ำๆ เลิกงานมาแล่นต้มปลาเลยพี่น้องเอ้ย มา มาครับพี่น้อง คักเลย ใส่บักกอกสี่หน่วยครับผม หอมผักกะแยงห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย แจ่วบ่มีหม่องวาง แจ่วพริกผง กวมซะละ คักว่ะ ปลาบ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง ปลาถืกเบ็ด ปลาหากินหาอยาก ตามธรรมชาตินี่แหละ มีส่ำใดกินส่ำนั้นพี่น้อง ฮ้อนอยู่ มานี่ก็แล่นต้มปลาเลยพี่น้อง ย้านบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ยากเวียกช่วงนี้ อุ้ย อีกบ่โดนครับพี่น้อง บ่าวปูสิมีซิงเกิลใหม่ออกมาพี่น้องได้ฟังแน่นอน รอติดตามเด้อพี่น้อง ผลงานเพลงใหม่ครับผม ลากเบ็ดไปเบ็ดหายก็มี เหยื่อเขียดพอได้กินอยู่พี่น้อง ประมาณเดือนกุมภา สำหรับผลงานเพลงของผมนะ ประมาณเดือนกุมภาน่าจะแล้วพี่น้อง นี่ปลาข่อน้อยตัวนี้ ใส่ป่น ใส่ป่น บ้านเฮาซุมื้อบ่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เมือแบบพักผ่อนเงียบๆ แหน่ บ่ไหวเด้อพี่น้อง ซุมื้อยาหลายโพด บ่เป็นตาอยู่บ้านเฮา ยาระบาดแฮง แล่นอยู่หมดมื้อหมดคืน ตัวใหญ่นี่ไข่เด้พี่น้อง นี่ไข่เต็มท้องเลย เดี๋ยวหาไข่ก่อน ไข่เบิดปีปลาก็ได้ อายขึ้นทวนๆ เลย โอ้ มีแฮงคัก บ่ได้กินเมนูนี้โดนแล้ว แต่กลับก่อนกลับบ้านพุ้นละ นี่ข้างนอก นี่พี่น้อง ไข่ ไข่เบิดปี โอ้ย โอ้ย ลงวางข้างล่างครับพี่น้อง บ่ไหว ตำเหี่ยนี่เสียดายขนาดเลย โอ้ย เนื้อนี่แน่นเลย นี่พี่น้อง โอ้ ข้าวมื้อนี้หมดสองห่อเลยวะ ป๊าด ไส้ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ ป๊าด ไส้บักใหญ่เลย อีกหลังหนึ่งมันหักเบ็ดไปเลยยังว่าพี่น้องเอ้ย ในบ่อล้าง เบ็ดหักเคิ่งเลย ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่นะ อุ้ย ฮ้อน เนาะ ฮ้อนมุมเลยแหละวะ มาขังไว้ประมาณ 2 คืน ให้ไส้มันสะอาดก่อนพี่น้อง ค่อยเฮ็ดกิน มันแซ่บ คนหากินหลายพี่น้อง หากินบ่สะอาดบ่ได้กินในปลาซุมื้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวปูสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือวิถีของคนอีสานบ้านเฮานะครับ หลังจากเลิกการเลิกงานก็แล่นมาต้มปลาให้พี่น้องได้เบิ่ง กินข้าวนำกัน ย่านบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้อง บ่าวปูสะออนอิสานครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ